ให้ไปบ้านหนองแวงครับ
อ่าวันนี้วันนี้ยี่สิบสองกันปะ ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกสี่ครับผมอยู่คำเขื่อนแก้วนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรมาเนาะ บ้านเราให้
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแว้งตำบลเราให้ครับ อ่าเมื่อไม่กี่วันก่อนผมไปไลฟ์สดที่ละหานนาผมใส่แม่ด้วยครับเสียงจะแหบจังหน่อย อ่าบ้านละหานนาตำบลละหานนาแว้งน้อยขอนแก่นนะครับ โคทั้งฝูงนี่ผอมท้องป่องขนหยองครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับลูกสาวแลมโบ้นะครับลูกสาวแลมโบ้หาเจ็ดเก้า สภาพผอมมากครับเก้าเดือนกว่าแหละครับเก้าเดือนกับอีก เจ็ดมือป่ะเกิดสิบห้ามีนาครับขนหยองท้องป่อง ผอมครับแม่กระจอยครับ ง้อเลี้ยงยางป่ะ
ย่างอยู่ครับ
อ่าอันนี้เลี้ยงผิดนะครับนี่นอนดมฉี่ครับเบิดมือเบิดขึ้น อ่าผอมเพราะอะไรครับ ติดติดเชื้อพยาธิจากไก่นะครับเพราะว่าไก่จะมาคุยเขี่ยอาหารนะครับง่วกับกินไก่เอ้ยกินฉี่ไก่อยู่แว่งหน่อยกับเห็นไก่ผมเห็นแล้วเขาเลี้ยงไก่ อ่า ผอมนะครับขนนี่จะหยองท้องจะป้องครับกระดูกซี่โครง เห็นบ่ท้องยังก็อ่องรองกันเนาะเขาเห็นยัง เขาเห็นยังนี่ขี้โพเขาเห็นยังนี่พุงโลเป็นตาเป็นสร้างตาลขโมยเอาเอาเอาซื้อแม่นั่นน่ะจอย แล้วก็ลูกโคอายุไม่ถึงหกเดือนนี่อย่าฉีดยาถ่ายพยาธินะครับให้ใช้ยาน้ำกรอกนะครับ คันฉีดยาง่วกับสิแกนนะครับด้วย ต้องอายุเกินหกเดือนนะครับอย่าอย่าฉีดนะครับคันฉีดก้อนเนี่ยแกนครับงามเลยครับลูกสาวแลมโบตัวนี้ อ่าเสียดายนะครับเบิ่งดูดูเบิ่งงามครับลูกสาวแลมโบนะครับนี่ผมเป็นคนมาผสมเองนี่ อ่าแนวขาหน้าแนวขาหลังแต่ เขาเห็นยังขี้โผกันมาเนี่ย ขี้โผท้องป่องครับนะขนหยาบหยอง เพราะโคได้รับพยาธิจากไก่ครับเพื่อเลี้ยงไก่ครับไก่มาเคลียร์มาเคลียร์กินห้ำกินนะเฟี้ยง อ่าการแก้ไขก็คือ ถ่ายพยาธิครับยาที่ถ่ายพยาธินะครับต้องเป็นยาน้ำขาวขุ่นนะครับอันเบนโซนไปซื้ออยู่ตลาดได้มากอก อ่าลูกโคตัวเนี้ย ลูกโคตัวนี้ก็สิใส่ ห่วยใส่เกือบเครื่องขวดพุ่นละครับมันตัวใหญ่หรือไหม แมนส่วนแม่โคแม่โคอย่างน้อยขวดครึ่งนะครับ อย่าไปเสียพวกพวกว่าแม่แม่งัวนี่ตัวหนึ่งต่อขวดประมาณครับไอตัวหนึ่งต่อขวดมันเป็นเป็นงัวไทยบ้านสมัยก่อนสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลกรัมนะสมัยก่อนนะครับ ซึ่งขวดหนึ่งนี่มันใส่สำหรับอ่างัวน้ำหนักไม่เกินสามร้อยห้าสิบนะครับอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งตัวอย่าง ไปซื้อยี่ร้านยาสัตว์นะครับ ขวดหนึ่งใช้สำหรับโคไม่เกินสามร้อยห้าสิบกิโลนะครับสามสิบซีซีนะครับ อ่าก้อนใส่กับเขย่าแล้วก็ผสมน้ำครับกรอกใส่ขวดเหล้าขาวขวดเอี้ยงกระซังครับกรอกนะครับสาม อ่าขนาดสามสิบซีซีนะครับนะสำหรับโคไม่เกินสามร้อยห้าสิบโลลูกงัวตัวนี้ แบงเคิงเลยครับอ่าแบงเคิง จับกอกนะครับนะสิ่งที่ผิดพลาดด้านไปฉีดยาถ่ายพยาธิครับทำให้วัวแกนด้านเลี้ยงไก่อยู่ของงัวครับงัวได้กินฉี่ไก่เขาบอกหูว่างัวยังกับลูกแลมโบมีคานะครับนี่ เห็นบ่เบิ้งดูการเลี้ยงดูกับ อ่าเบิ้งเบื้องต้นผมหางผมหางตาผมเบิ้งไอ้ยังก็ ขี่ติดตัวแม่เนาะตลอดเนาะเนี่ยกับเบิ้งครับราคางัวนะครับแต่ก่อนผมว่าผมเห็นเห็นเดินบกกว้างนะ เอาไปมาไม่เห็นเพิ่นมาเลี้ยงลักษณะนี้ หางงาม ของดีอยู่ต่อมือนะครับนะไฟสีเสียนี่ครับขันเลี้ยงดีกับเป็นเงินครับนะขันเลี้ยงบ่ดีกับเสียดายมูลค่าลูกแลมโบตัวนี้นะครับกะ บ่แม่นเพิ่นบอกว่ามันจอยผมเลี้ยวรถมันเลยบอกว่าโอ้มันจอยเลยคุณหมอนะลูกแลมโบผมก็เลยเลี้ยวรถเขามาขับไล่สดเห็นเบิ่งขี้โพเอิงเลิงอ่างลางนี่คือเป็นพยาธิกระทายนะครับทายทั้งแม่ทั้งลูกนะครับให้ทาย โดยล่วงลูกแลมโบตัวนี้สะดืองามนะครับให้เห็นสะดือแม่บ่เนี่ย พุ่นน่ะเบิ่งดูสะดือแม่เนาะ พุ่นน่ะทั้งขอดทั้งหยังกันเนาะ ใส่แลมโบออกมาก็ถือว่ายอมรับได้นะครับใส่ออกมานะงามก็แม่กันแล้วกันครับว่างามก็แม่ครับนี่สะดือลูกแลมโบ แม่นบ่ผมบอกถือว่าคุณน่ะแม่ยังยาวกว่าครับถือว่า หาง หางเต็มก็แม่หลายมาครับเห็นบ่โค่นหาง อ่าแม่ยังเป็นออกหางหนูซิ่งหูหางหนูหลิงอยู่ด้วยครับอ่าแต่ลูกแลมโบนี่หาง หางกระรอกหางเต็มเลยครับผู้หางสวยงาม เลี้ยงดีเป็นเงินได้เท่าเด้อเป็นเงินครับนะโบสพร้อมติดเท่าโบสกระต่ายหมอเป็นสีพิมพ์นิยมพร้อมนะอ่ามีเลือดอินดูนี่บ่น่าเกลียดครับนะแห่งดีแห่งสีสูงแห่งสีใหญ่งาม นะก็ อ่าเดี๋ยวผมก็สิ <laughs> ผมสิไป ล่าสีนะครับเนี่ยผมเลยก็เลยแวะผมเขาบอกว่าจ้อยจ้อยหลายนะก็เลยเลี้ยวเลี้ยวเขามาเบิ่งกับสีทิมยาไปให้นะทิมยากับ มาเทใดก็ถือว่าดีนะครับคอกนี้ก็ถือว่าคอกไทยบ้านก็จริงแต่การต้อนรับครับสู่นี่ถือว่าดี ก็เลย ก็เลยโอ้สีงามแห่งเบิ่งแห่งงามสีเนี่ย
เพิ่งได้กินหัวอาหาร
อ๋อสีงามดีครับ
สองสามอาทิตย์เนี่ยครับเพิ่ง
เดี๋ยวท้ายพยาเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาไล่สดเป็นหนังคนละม้วนนะเดี๋ยวสิเอายาให้ยายาฉีดพาดเพื่อไปฉีดยาท้ายแล้วครับ อ่ายาให้ฉีดนะครับลูกโคเกิดใหม่นี่ยาไปฉีดธาตุเหล็กครับหมอมันตัวต้มเอาเงินครับธาตุเหล็กเข้าไปฉีดหมูครับอ่ายาถ่ายพยาธิต้องหกเดือน อ่ายาน้ำขาวขุ่นนี่จะไปแม่พันธุ์นี่จะใส่ขวดขวดขวดละตัวบ่แม่นะครับ แม่พันธุ์นี่ต้องใช้อย่างน้อยขวดครึ่งนะครับจังเสียวอยู่ลูกลูกโคตัวนี้กับแบ่งเคิงเลยนี่ขวดนี่ท้ายได้สองเทียเดี๋ยวก็เสียเอาไว้ให้ให้ให้เบิดอันนี้บ่แม่นลุงว่าผมผมก็เสียให้ไว้บ่เป็นหยัง <laughs> เอาเอาสละนะ ยากนะครับขันมีไก่ครับนะสิไปต่อนี่ไก่ไก่ก็คือวิธีแก้ไขคือขังไก่ครับเอาเนี่ย เขาอย่างตะไคร่วะ ให้มันอยู่แต่มันครับอย่ามาขังงัวครับขังไก่ให้อยู่แต่มันครับขันสิเลี้ยงไก่ครับสิมาปล่อยสิบ่ได้ครับ นะ อ่างัวก็สิได้รับเป็นวัดได้รับวัฏจักรวงเวียนอยู่จังสิครับได้รับพยาธิครับแม่นไทยมันได้ก็ได้รับไม่อีกคือเก่าครับ งามครับงามงามอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งหนังคนละม้วนมีโอกาสเดี๋ยวสิมาเยี่ยมชมใหม่นะครับลูกแลมโบตัวนี้ อ่าให้มาเป็นหลักฐานว่างัวขี่โผงัวเป็นพยาธิเป็นยังไงเอาให้เบิ่งจ้าๆครับผมขอบคุณครับ